แม่ลิ้วก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่แม่อยู่ที่ไหนมาก่อนนะตอน
บัวใหญ่ค่ะ
ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสิบสองแล้วจากบัวใหญ่แล้วแม่ก็ขึ้นไปอยู่ที่
บนยอดเขาเลยค่ะ
ตอนนั้นไปทำอะไรครับที่บนยอดเขา
ทำไร่ค่ะถางป่าถางไร่ถางไร่เลย
ถางป่าเลย ถางป่าทำอะไรครับตอนนั้น
ปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพด
ปลูกมัน
ปลูกอยู่กี่ปีฮะนั้นปลูกข้าวโพดปลูกมัน
ปลูกประมาณ แปดเดือน
ปลูกอยู่แปดเดือนแล้วเกิดอะไร
มาแค่ได้แปดเดือน
แล้วเกิดอะไรขึ้น
เกิดทางทางการเขาก็ สั่งให้คนอยู่บนเขาอพยพเลย
สมัยก่อนแถวนี้เป็นยังไงครับ
แถวนี้เป็นป่า รกมากเลย เป็นป่าทางนี้เป็นป่ารกรกยิ่งกว่านี้อีกเนี่ย
มีไม่ยังไม่มีถนนเลย
รก ไม่มีถนนเลยมีถนนทางเกียนแบบคนโบราณเขา
อืมอืม
เดิน
แล้วตอนนั้นแม่ลิ้วไปทำอะไรกับป่า
ไปถางป่า
เพื่ออะไรไปถางป่าทำไมอ่ะ
เพื่อเพื่อปลูกมันปลูกข้าวโพดนะ
อ๋อก็คือจะปลูกมันปลูกข้าวโพดก็เลยไปถางป่าซะ
จ้ะ ถางป่าซะ
อ๋อเป็นแรงงาน
แรงจ้ะเป็นงานงานวันละสามสิบห้าบาท
อืมเขาก็ แล้วมันเกิดอะไร
สามวันถึงจะได้ร้อยห้าบาท
อืม
ซื้อข้าวสารให้ลูกกิน
พอไหม
ไม่พอเลย
แล้วทำไง
บ้าน ก็ <laughs> ขโมยตัดไม้ <laughs> เรื่อย
คิดยังไงถึงไปขโมยตัดไม้ครับ
ไม่มีจะกินหนู
ไม่มีจะกิน
ไม่มีจะกินจริงๆเขาก็ทาง
ถางไปเยอะไหม
โอ้ประมาณของแม่คนเดียวก็ประมาณสามสิบของคนอื่นกับร้อยสองร้อยเลย
รวมๆกันแล้วสองสามร้อยไร่
วายสองหมื่นกว่าไร่อ่ะหมดทุกหมู่บ้านเนี่ย
สองหมื่นกว่าไร่
อ่า
ถางกัน
ว่าใช่เลยบุกปุกเตียนเลยเตียนหัวโล้นเป็นเขาหัวโล้นเลย
ตัดอยู่เยอะนานไหม
ว้ายสิบกว่าปีแล้วแม่
โอ้โหหมดป่ะป่า
โอ้ยก็เก็บหมดแล้วไม่ใช่มาตัดแต่ป้าคนเดียวนะแต่แม่คนเดียวเออตัดทั้งหมู่บ้านด้วยทุกหลังคาเรือนด้วย
ก็ไม่กระตัดกันทั้งหมู่บ้านเลย สองหมื่นกว่าไร่กลายเป็นภูเขาหัวโล้นหมดเลย
สองหมื่นกว่าไร่เป็นเขาหัวโล้นหมดเลย
แถวนี้
แถวนี้แรงด้วยพอพอถึง
แล้วก็แล้งเลย
หน้าเดือนห้าเดี๋ยวก็ไฟลุกไม่ไม่ วิ่งไปหัวซุกหัวซุนไม่บ้านไม่กระท่อมไม่ทุกอย่างอะ
ชาวบ้านก็โดนด้วย
ทุกคนพอเราถางถางไปพอเกิดพอฝนฤดูฝนอย่างนี้ก็ น้ำไหลหลากเลยเราปลูกของไว้อย่างนั้นนี่ก็ มันพัดลาบไปเลยทีเดียวเลยแม่ก็มานึกนึกไปแล้วโอ้ เราทำแบบนี้เราก็ได้แค่เดียวเราถางไปปีสองปีแล้วก็เสื่อมไปอีกแล้วก็โตไปอีก
ก็ไปถางเขาอีก
ถางเขาอีกมันก็จะหมดแล้วที่นี่เราจะ
ซึ่งแต่ก่อนแถวนี้เลยใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลยหมู่นี้แหละ
ใช่ไหมนี่คือที่เรายืนอยู่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่เลยมีหญ้าเลย
ที่ ที่มีแต่หญ้าที่
หญ้าคา
ฝีมือแม่กับเพื่อนๆช่วยกันถางถาง
ใช่ช่วยกันเก้าหมู่บ้านนี่แหละ
เก้าหมู่บ้านช่วยกันถางจน
ช่วยกันถาง
ตอนโดนน้ำท่วมน้ำท่วมเนี่ยโดนด้วยกันหมดเลยป่ะ
โดนโดนด้วยกันค่ะ
มีคุยกันไหมว่า ไม่น่าเลยเรา
ที่แรกก็ว่าพอได้ประโยชน์ผลประโยชน์มันก็ดีใจแล้วเนาะ
อืม
ได้หมื่นสองหมื่นก็ว่าเจ้าของได้เยอะแหละ
นึกว่าคุ้มแล้ว
อ่าถือว่าคุ้มแล้วเอามามาไปมามามันจะหมดภูเขามันจะลงหน้าผาแล้วมันจะหมดแล้วอ่า
อ่า คือคือคือถางภูเขาภูเขาจนเจอหน้าผาแล้ว
เออเจอหน้าผาแล้วลงไม่ได้แล้วที่นี่
ไม่รู้จะไม่รู้จะถางอะไร
ไม่ต้องได้แล้ว
ที่ผมเดินเนี่ยนะว่าใช้เวลากี่ปีเนี่ยปลูกได้เยอะขนาดนี้
ห้าปีผม
ห้าปีเองอะฮะ
จ้ะบำรุงปลูกแบบแค่สองปีนะแต่บำรุงมาห้าปีแต่ป่าไม้เขาต่อเลยเนี่ย
ป่าไม้เขาช่วยดูแลต่อ
อ่าช่วยดูแลต่อช่วยให้ชาวบ้านดูแลต่อ
เดี๋ยวนะแม่ปลูกไปเรื่อยๆเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่นะที่แม่บอกเล่าให้ฟัง
สองหมื่นกว่าไร่
สองหมื่นกว่าไร่รวมกันเก้า
สองหมื่นเจ็ดพันกว่าไร่
ทุกวันนี้ยังปลูกอยู่
ว้ายสี่ห้าวันนี้ยังมาจากบนยอดเขานั่น
คนเดียวเนี่ยปลูกไปกี่แสนต้นละ
เป็นล้านแต่หนูไป
เป็นล้านต้นเลยอะฮะ
อ่าล้านเลยไป
ผู้หญิงคนเดียวที่ปลูกต้นไม้เป็นล้านต้นแล้วก็
เป็นล้านเลยวันนึงวันนึงก็ตลอดวันตลอดวันนะหนูเราคิดดู
ทุกวันนี้เนี่ยได้อะไรจากป่าเพิ่งเนี่ย
ได้ผลประโยชน์ทุกอย่างเลยไปมันมากที่สุดคือเห็ด
เห็ด
วันหนึ่งได้ ตกพันบาท
โอ้
เห็ดคนนะลูกไม่ใช่เห็ดนี่
วันนึงได้เป็นพัน
งอกทุกทุกที่เลยนะเนี่ยน้องนี่ก็เยอะนะหนูเนี่ย
นะ เดี๋ยวเราเดินหากันได้เลยใช่ไหมฮะ
มันยังยังไม่ออกแล้วลูกหน้านี่ยังไม่ออก
วันนึงได้เกือบพันบาท
ยังไม่ออก พันบาทเกือบพันบาท
ชีวิตเปลี่ยนไหมพอมีป่าแล้วชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนแปลงเลยก็มีมอเตอร์ไซค์ขึ้นละมีบ้านอยู่ละหนูเอ้ยเอาป่าก็อุดมฝนก็ตกตามฤดูกาลอยู่นะ
ไฟก็ไม่ไหม้
ไฟก็ไม่ไหม้
ความภาคภูมิใจของการที่ได้ปลูกป่าเป็นยังไงบ้างแม่
แม่ผู้ภาคภูมิใจรักยิ่งกว่าลูกเจ้าของนี่ อ่า พอเห็นเขาไปตัดนิดนึงก็โอ้สงสาร น้ำตามันก็ย่อยเหมือนกับเราเนี่ย
แต่วันนี้ถ้าใครมาตัดแล้วไม่ยอม
โอ้ยเห็นแล้วบอกเลยบอกว่าตัดได้เพราะมึงก็ไม่รวยหรอกมึงฆ่าชีวิตเขา
ใจหายไหมเวลาไฟไหม้ป่า
โอ้ยช่วงกันไฟไหม้เนาะตอนที่ไหม้หมูนี่ต้นไม่ใหญ่หรอกหนู
อืม
ไหม้มาจากนู้นแม่มานั่งร้องไห้อยู่เนี่ยไหม้แต่สามทุ่มน่ะถึงสามโมงเช้า เขาบอกให้แม่ใหญ่ริ้วตัดสินใจเลยเขาบอกว่าถ้าแกไม่ตัดสินใจสองหมื่นกว่าไร่มันจะไปหมด
หายหมด แล้วแม่ตัดสินใจว่า
ตัดสินใจว่าก็จุดจากนี่เร็วนี่
อืมจุดไฟสวนกลับเข้าไปเลย
อ่าส่วนกลับไปปะทะกันอยู่ฟากหอ
มันจะได้ไปมันจะได้จบ
หนูดังมันก็ฟ้าผ่าหนูแม่บ่เคยเห็นสักทีไฟปะทะกันดังข้าก็รถชนกัน
นะฮะ
เปี้ยงยังก็ฟ้าผ่านี่
หลังจากที่มันไหม้แม่ก็เอามันกลับมาได้อีกกลับมาปลูกใหม่อีกไหม
กลับมาซ่อมซ่อมเขาเรียกซ่อม
กลับมาซ่อมมาปลูกซ่อม
จ้า ปลูกซ่อม
ปลูกซ่อมอยู่ไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้
เชื่อว่าฉันทำได้อีก
ทำได้มันต้องทำได้
อืมน้ำท่วมไหมพอไม่มีพอมีป่าแล้ว
น้ำเห็นท่วมเลย
น้ำไม่ท่วมแล้ว
น้ำไม่ท่วมเลยน้ำก็ไม่ไหลแรงด้วย
ไฟไหม้ไหม ไฟไหม้ไหม
ไฟก็ไม่ไหม้แล้ว
ไฟไม่ไหม้แล้ว
ถ้าในในความคิดของผมเอง แม่เป็นทั้งครู นะเป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่อบางอย่างแม่เข้มแข็งมาก นะครับที่เลี้ยงลูกมาได้นะครับเราเป็นทั้งครูเนี่ยแม่จะไม่ได้บอกว่าต้องจำที่จำใจนะว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้มันจะทำให้เราดูก่อนไม่ได้บอกว่าลูกต้องทำแบบนี้ดีนะต้องทำนี้ไหมก็จะติดตามแม่มาดูคือแม่จะ เป็นคนปลูกป่า แม้ว่าเราตัดมาเยอะแล้วป่าเราตัดมาเยอะแล้วตอนนี้เราเราถึงเวลาที่เราจะชดใช้แผ่นดินมั่งตอนนี้เห็นใครตัดไม้อะไรนิดหน่อยพวกผมก็จะเหมือนเสียใจเหมือนเราได้ปลูกมันนะครับได้ได้ดูแลได้ถากได้ถางได้ดูได้ดูเราเลยทำให้เรารักป่าเหมือนผมก็นึกว่าแม่นะครับแม่เป็นคนสอนเรามาให้เรารักครับความภาคภูมิใจที่แม่เป็นบุคคลตัวอย่าง ตอนแรกผมก็ไม่ได้ว่าจะคิดว่าแม่จะได้เป็นบุคคลตัวอย่างก็คือว่า เราทำเพื่อเพื่อชุมชนเราก็เลยบอกว่าแม่เนี่ยมี แกเป็นคนที่ทำเกี่ยวชุมชนน่าจะมาเป็นตัวอย่างลูกหลานได้
แม่สอนทุกอย่างครับในการถางป่าทำอะไรทุกอย่าง แล้วก็ ตั้งแต่จำความได้มาก็เห็นแม่ถางป่าอะไรเลยครับรู้ว่าแม่เหนื่อยเหมือนกันแหละแต่เราก็อยากตอนนี้เราก็อยากทดแทนแม่บ้างอยากให้แม่พัก ตอนนี้ก็ทำได้แค่ช่วยแม่ทำงานแทนแม่ให้แม่พักผ่อน
แต่แต่ก่อนนี้แกเคยทำลายป่ามาไม่ว่าเลื่อยไม้ไม่ว่าตัดไม้ทำที่บนเขาพอถูกกรมป่าไม้เรา ย้ายลงมาให้จัดสรรอยู่ก็ รู้สึกอยากฟื้น ผืนป่าให้กับ ประเทศของเราและแกก็รักมากที่สุดคือเรื่องป่าไม้และการปลูกป่าเพื่อให้ ในหลวงของเราและก็ตอบสนองที่เราเคยทำลายป่าไม้มา
ผมยังจำจำชีวิตเดิมๆได้อยู่ ช่วงฤดูหนาวๆเนี่ยครับสมัยก่อนเราก็ไม่มีผ้าห่มอะไรที่จะมากนะเวลาหน้าหนาวมากๆเนี่ยนะแม่กับพ่อจะให้พวกเรา เข้ากระสอบ กระสอบป่านที่เราใส่ข้าวร้อยกิโลเนี่ยครับก็เอาผ้าห่มห่มแล้วก็เข้าไปยัดอยู่ในกระสอบเพื่อให้มันอุ่นขึ้น ก็ยังยังไม่ลืมยังติดตึงใจอยู่มาในถึงปัจจุบันนี้แม่กับพ่อที่ลูกต้องหลายคนนะครับเจ็ดคนอยู่วัยกำลังกินด้วยแต่พูดเรื่องจริงช่วงแม่บอกว่าอะไรก็อร่อยช่วงช่วงเวลานั้นข้าวกระสอบหนึ่งไม่ได้ถึงสิบห้าวันแม่ไม่มีอาชีพอะไรนะครับที่จะทำเราก็ปลูกต้นไม้ช่วงใหม่ๆช่วงแรกๆคือต้นไม้ยังไม่ไม่โตเราผลผลิตยังไม่ได้นะครับแม่ก็ต้องตัดไม้แม่ยังรับจ้างลงมารับจ้างเขาถากอ่ารุ่นมันถากรุ่นข้าวโพดอยู่ในในไม่แค่สิบปีแม่ทำให้ให้พวกเราถึงขนาดนั้นผมก็ภาคภูมิใจที่ว่าแม่มีให้ถึงเราจะไม่บ้านเราที่เราจะไม่สวยงามไม่สำเร็จรูปเหมือนเหมือนบ้านคนอื่นแต่แม่บอกว่า ยังไงก็ช่างขอให้มีที่ซุกหัวนอน ที่นั่นยังประทับใจอยู่ในตึงใจของผมอยู่ที่แม่มีมีบ้านผมคิดว่า พวกผม ทำตามที่แม่สอนมาในเรื่องการทำความดีให้แก่ชุมชน รักป่าตามที่แม่เคยรักแม่ทำอะไรเราจะทำตามแม่สิ่งที่ดีๆเพื่อตอบแทนแม่ให้แม่ได้ภาคภูมิใจ
ทำลูกได้ได้เพื่อลูกทุกอย่างไงเหรอ แม่ก็ทำเพื่อลูกได้ทุกอย่าง
พี่น่ะ ส่งลูกจบสองคนนะปริญญาตรีพร้อมกัน แต่ไม่เคยจะคิดให้แม่นะพี่ยังบอกลูกเลย หนูทำงานน่ะหนูก็คิดจะให้แม่ไหมเงินเดือนเป็นหมื่นเขาไม่เคยนะเดือนหนึ่งสองร้อยก็ยังดีเขาไม่ให้
แม่ก็เอาเงินให้
แล้วให้ลูกเป็นหมื่นได้แต่ให้แม่พันหนึ่งอ่ะพี่ยังเสียดายนะหนู พี่ถึงคิดได้ว่า ทำไมอ่ะลูกจะให้แม่ไม่ได้แต่แม่ให้ลูกได้ เมื่อเรามีลูกถึงรู้ว่าเรารักแม่
ไม่ต้องร้องหรอกลูก
สิ่งสำคัญที่ทำให้แม่ลิ้วรักป่า รักผืนแผ่นดินนั่นก็คือ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
แต่แม่เห็นในโทรทัศน์นะลูกแต่จริงก็ยังไม่ได้ แกเห็นใกล้ๆแต่แกไม่ได้พูดอะไรนะแกถามว่า เป็นคนปลูกป่าเลยพระเทพถามมานี่แม่ก็บอกค่ะพะยะค่ะ ปลูกก็ไม่เป็นแค่นั้นแหละพะยะค่ะภูมิใจค่ะที่ได้เห็นใกล้ๆใกล้ชิด ภูมิใจ เพราะพวกนั้นตัดป่าเยอะเนาะ พอในหลวงสัก พระราชดำรัสออกมาว่าให้ปลูกป่า เดี๋ยวฟื้นฟูธรรมชาติแกสงสารชาวบ้านว่าจะเกิดแห้งแล้งเราก็ฝนฟ้าไม่มาตามฤดูกาลบอกให้หยุดเถอะดูแม่เป็นตัวอย่างก็พอ แม่ไม่เห็นรวยเลยแม่ตัดไม้ขายวันหนึ่งไม่ได้น้อยไม่เห็นรวยเลยกินอดกินอยาก <laughs> พาลูกนอนห่มกระสอบ แม่ก็ตัดสินใจเลยพอพอทีที่ไอ้ ตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยกลับใจใหม่ปลูกป่าดีกว่า แม่ปฏิญาณตนไว้บอกแม่จะทำเพื่อในหลวงจนชีวิตจะ หาไม่